นิดนึงค่ะ
โอนาวี
โอเนวี่มาค่ะ
ไม่รู้แดง
1,700นะพี่ลูกนี้มีคน F ไปแล้ว มีคน F ไปแล้วนะกระสอบใหม่ราคา 2,200 บาทกระสอบใหม่ราคา 2,200 บาทตัวนี้เป็นงานกางเกงคอตตอนชายเบอร์2ค่ะลูกค้าขา
เบอร์2มีกี่ลูกคะ
เบอร์2หนูเช็คให้ ในสต็อกมีอยู่ 4
ปุ๋ยมาแจกสีแต่พระกินน้ำก่อนก็ได้
เอาโทรศัพท์มาหน่อยดิ
เดี๋ยวเช็คของเข้าแป๊บนึง เขารับของเข้าสต็อกยังเนี่ยยังไม่ได้เช็คเลย
เอาไปเนี่ย
ฮะ
เอาไปกินน้ำเอาไปกินน้ำ
ไม่เป็นไรแม่
ไปดิ
1012 ดอกจัน
ไม่เดี๋ยวมันหล่น
มี10กว่าลูกค่ะบอส เอ้ย เมื่อกี้ดูเบอร์3มีอยู่7กระสอบเข้ามาใหม่แล้วก็ในสต็อกมี4ค่ะบอส ตัวนี้ ค่าส่ง45กิโลพี่อยู่ที่ไหนจ๊ะพี่อยู่ที่ไหนนะ หนูก็ลืมค่าส่ง45กิโลด้วยพี่อยู่จังหวัดไหนจ๊ะพิมพ์จังหวัดมาให้หนูหน่อยหรือว่าพิมพ์ภาคก็ได้
เดี๋ยว เนี่ยอยากเก็บ
หนูจะจำได้อยู่แค่ภาคช่วงภาคอันนี้เอง
แล้วก็ห้องพัก
กลางกับอีสานเหนือเนี่ย นี่ลูกค้าเบอร์2นะคะตัวนี้เป็นงานคอตตอนชายเบอร์2นะคะสต็อกสินค้ามีอยู่แค่ประมาณ10หน่อยๆ10หน่อยๆอ๋อภาคกลางน่าจะประมาณ205บาทหรือ250นี่แหละพี่ถ้าหนูจำไม่ผิดนะ
205 บาท
ใช่ไหม
205 บาท
205 บาทภาคกลางนะคะ45กิโลนะพี่ภาคกลาง205บาทจ้ะพี่จ๋า
ผมผ้าดีมากเลย
ราคาถูกงานกระสอบเล็กเนาะผ้าดีค่ะงานเบอร์2สภาพดีแล้วก็นี่ของโฮลิสเตอร์ค่ะ
ขึ้น
งานแบรนด์ออกอีกแล้วนะคะงานแบรนด์ออกอีกแล้วรีวิวขายเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่ใครที่ดูแล้วแบบว่าชอบถูกใจลูกค้าตามไป
อยากเล่น
สั่งจองหลังบ้านได้เลยทักแชทหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะ
อยากเล่น
เบอร์ 2สวยค่ะใช่พี่สวย 1 2 3เปิดมาเนี่ยถูกใจหนูทุกเบอร์เลย
เออถูก
ถูกใจหนูทุกเบอร์แบรนด์
นี่ป้ายห้อย
แชป
แชปมาค่ะ เนี่ยแล้วผ้าขาวแบบขาวแบบ
โอ้ ขาวขาว
อุ้ยสองตัว
ใหม่จริงๆนะ
ขาวแบบ
สองตัว
ขาวแบบ
อุ้ยด้านหลังก็แชปมาด้วยคู่กันเลย
อันนี้ด้วย
เดี๋ยวโชว์คู่กับพี่เบนซ์ ให้ดูเลย
อุ้ยโบโก
ทำแบบนี้ทำแบบนี้
ขาวกับคลีน
เลิศว่ะ
ขาวคลีนบอกเลย
อเมริกันอีเกิลอยู่นี่
งานสะอาด
นี่
ใครอยากได้ลูกใหม่ลูกค้ารีบทักแชทไปเลยนะมีของไม่เยอะนะคะแค่10หน่อยๆเอง
อเมริกันอีเกิล
American Eagle
American Eagle มาค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าเปิดให้รัวๆเลยวันนี้สนุกนะสนุกนะมีจงมีแจกด้วยลูกค้า
โอนาวี นี่
ต้องบอกว่า
ไปฮอย
อุ๊ยอันนั้นงานป้ายห้อยด้วยโอเนวี
โอ เน
แล้วก็ป้าย
วี
นี่ก็โอนาวี
ห้อย ต้องบอกลูกค้าที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้นะว่ารอบหน้าถ้า sabuyorder เปิดไลฟ์ลูกค้าต้องรีบเข้ามานะเพราะว่า
โอเนวีอีกแล้ว
ไลฟ์อยู่ไม่รู้บอสจะเริ่มแจกอะไรตอนไหนนะลูกค้าต้องห้ามพลาด
บานาน่า
เข้ามาดูไลฟ์กันเยอะๆเข้ามาเลย
รีพับบิก นี่ก็บานาน่า
นี่งานป้ายห้อย
นี่ก็บานาน่า
บานาน่า
สองตัวเลย
บานาน่ารีพับลิกสองตัวคู่
มาคู่เลยมาคู่เลยนะบานาน่า บานาน่าออก Dockers มีออกมี
นี่
ให้คน
Chaps ออกเนี่ย
American Eagle
ดูแล้วไปรับ
American Eagle
ลูกที่เหลือได้เลย
อเมริกันอีเกิล
ไซส์ดีด้วยใช่ใครอยากได้ลูกใหม่ลูกค้าทักไปจองได้เลยนะ
นี่แก๊ปค่ะ
ไซส์ดีทรงสวยด้วยลูกค้าค่ะอันนี้ของ Gap ค่ะ
American Eagle นี่ค่ะ
โอ้โหมาอีกแล้ว Eagle ออกเยอะมาก American Eagle ออกเยอะมาก
อุ้ยป้ายนี้สวยมาก
ใช่
โอ้โห ลูกค้าแบรนด์ออกรัวๆนะคะแบรนด์ออกรัวๆเลยใครชอบใครถูกใจอย่าลืมรีบไปสั่งจอง
อันนี้รีค่ะ
เบอร์นี้ออกสวย
ไว้นะ ลูกค้าพิมพ์แชทไปแค่ครั้งเดียวก็ได้นะครั้งเดียวพอ
อุ้ยโอนาวี
พิมพ์แชทไปครั้ง
รี
อยู่ที่ไอ้
เดียวสั่งซื้อเลย
อันอื่นก็แบรนด์ลูกค้าแต่ว่า
อันนี้ของลีค่ะ
เป็นแบรนด์แบบว่าบางตัวเราไม่รู้จัก
ของลี Old Navy มาโอ้โห บางแบรนด์ก็คือแบบถ้าใครที่เล่นงานเมกาเนาะอันนี้แบรนด์จอร์ดเรียกว่าจอร์ด
ให้ลองดูป้าย
เนี่ยคนที่เล่นงานเมกาเขาเห็นป้ายเขาจะรู้เลยว่าอันนี้คืองานแบรนด์ที่เขาเคยเล่นคุ้นตากันอยู่แล้วนะแต่ของเราบางตัวก็ต้องยอมรับลูกค้าบางแบรนด์ก็ยังไม่รู้จัก
โอเนวี่ครับ
พยายามทำความรู้จักอยู่ Old Navy ค่ะ
อันนี้อะไรเจี๊ยบกินก๋วยเตี๋ยว
ไซส์ดีทรงสวยงานสะอาดลูกค้าขาและราคาสุดคุ้มจริงๆนะตัวเนี้ยราคาประหยัดอะประหยัดมากๆเลย
อเมริกัน
อเมริกันอีเกิล
ต้นทุนแค่แบบต่ำๆอะ ถ้า 2,200 ลูกค้าซื้อลูกใหม่ต้นทุนอยู่แค่22 บาทเท่านั้นนะ Old Navy อีกแล้วด้านหลัง Old Navy <coughs> เฉดสีของงานกางเกงคอตตอนนะคะลูกค้าขาเขาก็จะออกแบบว่าพวกโทนสีขาวสีครีมสีเทาสีน้ำตาลอ่อนสีดำแบบโทนสีแบบสุภาพแบบลูกค้าขาเน้นแบบว่างานแบบขายใส่ได้จริง
สีดำ
match ง่ายนะคะเขาจะออกโทนประมาณนี้เลยใครที่แบบว่าตามหางานกางเกงคอตตอนอยู่อยากได้
และงานสะอาดนะ
จริงๆ 3 เบอร์เล่นได้หมดเลยลูกค้าแค่เบอร์3ก็
ใช่งานสะอาด
ดูดิงานสะอาด
เฟดกว่า
ใช่ค่ะ
มาก
แต่ก็มีแบรนด์ออกทั้ง3เบอร์
3 เบอร์เล่นได้ เล่นได้ทั้งหมด
แบรนด์ออกทั้ง 3เบอร์แล้วก็สภาพดีทั้ง3เบอร์ตำหนิน้อยมากแต่แค่เบอร์3จะเฟดกว่าเขาหน่อย
ดูก่อน
ใช่ใช่เบอร์3แค่ติดสีเฟดลงไปนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆลูกค้าขาหรือใครไม่ติดนะเล่นไปเลยลูกละเบอร์น่ะเอาไปค้าขายได้เลยลูกค้าขา
เขาเอาแบรนด์เลยสามเบอร์
ให้เราให้ลืมตาเดี๋ยวเราลืมตา
เนี่ยโชว์ในราวให้ดู เลยกล้องไปหน่อย <laughs> ถอยหลังไปหน่อยพี่
หาระยะก่อนหาระยะก่อน
เก่งอยู่เก่งอยู่หาทิศอยู่จะโชว์ยังไงให้ลูกค้าเห็นทรงเนี่ยลูกค้างานทรงสวยนะบางตัวมีเหมือนที่บอกอ่ะมันใส่ทำงานได้นะขายลูกค้ากลุ่มทำงานได้กลุ่มลูกค้าแฟชั่นได้คือค้ารวมไปเลย Calvin Klein ก็มีออกนะคะลูกค้าขาแล้วก็แบบว่าทรงสวยทรงดีทั้งนั้นเลยบางตัวก็คือแบบว่ามีเป็นทรงลุงที่เขากำลังคิดกันด้วยนะในกระสอบนี้ลูกค้า ใครอยากได้นะรหัสนี้หนูทวนให้อีกรอบนะ B1011 ดอกจันค่ะ1011ดอกจันกางเกงคอตตอนชายเบอร์2ลูกค้าขาได้ไปเลย100ตัวราคา 2,200 บาทสำหรับลูกใหม่นะต้นทุนแค่22 บาทได้งานสวยงานสภาพดีงานสะอาดงานแบรนด์ออกให้ลุ้นแบบนี้เลย โทนสีก็ออกประมาณนี้นะเดี๋ยวมีงานตัวอื่นต่อ